สวัสดีครับวันนี้กับปาเจโร่นะครับ ของพี่ศักดิ์นะครับได้เข้ามาติดกล้องบันทึกเหตุการณ์มีโอครับหน้าหลัง ซี สาม แปด ศูนย์ ดี นะครับแล้วก็ต่อด้วยนะครับหน้าจอ ตรงรุ่นนะครับ Android นะครับ ALPHA COUSTIC นะครับ นี่นะครับเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับที่ ให้ความคมชัดนะครับพร้อมมาพร้อมกล้องถอยนะครับแล้วก็ไมโครโฟนนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถามได้นะครับที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเดี๋ยวเมื่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราจะกลับมา ชมกันนะครับว่า ติดแล้วคุณภาพออกมาจะเป็นยังไงนะครับนะฮะ นี่นะครับ ALPHA COUSTIC นะครับ Android ตรงรุ่นนะครับพร้อมกล้องถอยซีอูนนะครับ แล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ มีโอหน้าหลัง ตรวจจับความเร็วได้รับประกันสามปีเต็มนะครับนะฮะตอนนี้หน้าจอ นะฮะหัวหน้าช่างโอม นะฮะแล้วก็ หัวหน้าช่างโต้งกำลัง ช่วยกันเดินเก็บสายนะครับนี่นะครับจอบันทึกเหตุการณ์หน้านะครับ มีโอนะครับ ซี สาม แปด ศูนย์ ดี นะครับนะฮะหน้าหลังนะครับรับประกันสามปีและนี่กำลังใส่หน้าจอ Android นะครับ Alpha นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรากลับมา ดูกันนะครับว่าเสร็จสิ้นแล้ว ทำการทดลองแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ Android นะครับ ALPHA COUSTIC นะครับแล้วก็ กล้องบันทึกเหตุการณ์ วี โอ นะครับ ซี สาม แปด ศูนย์ ดี นะครับแล้วก็กล้อง ถอยนะครับ ซี วูด นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูผลงานเลยนะครับ นี่ครับคือหน้าจอ Android ตรงรุ่นนะครับ มิซูบิชิปาเจโร่สองพันสิบนะฮะตัวตรงรุ่นนะฮะ นี่นะครับ พิมพ์ก็เร็วนะครับมาเร็วมากใช่ไหมฮะมาเร็วมากเลยนะฮะ ครับ นะครับไม่ว่าเราจะเล่น YouTube แผนตรงแผนที่นะครับ มีเราฟังเพลงบรรเลงนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับนี่ครับ ภาพคมชัดมากๆเลยนะครับ อ่าไม่ว่าเราจะดูอะไรนะครับ อัลฟานะครับอะคูสติกนะครับ ตัวนี้หน้าจอตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีรถแล้วสนใจ ก็สามารถ กล้องถอยหลังอ่าได้ อ่าแล้วดูนะครับเดี๋ยวเราจะทำใส่กล้องถอยหลังนะครับเมื่อเราดูนะฮะดูนะครับ ภาพคมชัดมากๆเลยครับเดี๋ยวผมไปปิดประตูหลัง นี่นะครับ ภาพคมชัดมากนะครับ โอเค เราตัดไปสู่โหมด อ่าเราก็จะได้ยินเสียงเพลง ครับ คมชัดมากๆจริงๆนะครับ ครับจอเก้านิ้วนะครับเต็มทัชสกรีนให้จอใหญ่นะครับแล้วก็ตามด้วยกล้องบันทึกเหตุการณ์มีโอนะครับ ซี สามแปดศูนย์ ดี นะครับหน้าหลังรับประกันสามปีเต็มนะครับนะฮะตรวจจับความเร็วได้นะครับ นะ อยู่ที่สัญญาณเน็ตเรานะครับ
อ๋อนี่เชื่อมของแบงค์
อ๋อเชื่อของแบงค์อยู่
แบงค์ไปแล้ว
โอเคเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับสำหรับ Android ALPHA COUSTIC นะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะกลับมาพบกันนะครับกับคลิปดีๆนะครับขอบคุณช่างโอมนะครับนะฮะขอบคุณทีมงานร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ